สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาทลายกลุ่มของเล่นนะคะ อันนี้หมกไว้นานมาก ไม่รู้ว่ามีของเล่นอะไรมั่ง ส่วนมากจะเป็น re-ment นะคะ ที่สะสมไว้ นี่อะไรวะ อาซูมิเมลอนบ็อกซ์ โอ้ my god น่ารัก อุ้ยข้างในมีของด้วย โอ้ยน่ารักเมลอน อันนี้กล่องอะไร กล่องชุดผักนะคะ ถ้าใครที่เคยเล่น re-ment น่าจะพอจำได้มันจะเป็นชุดผักรวม ของข้างในไม่มีของอะไร มีแต่กล่องอย่างเดียว อันนี้ก็กล่องเมลอนเหมือนกัน มันเบาๆ ไม่มีของอะไรข้างในนะคะ ผักจิ๋ว น่ารักจังเลย นี่ค่ะผักจิ๋ว ข้าวสารจิ๋ว นี่ อันนี้น่ารักค่ะ อันนี้ชุดอะไรไม่รู้ อ๋อ ชุดจานชาม ชุดจานชามลายดอกไม้ นี่ มีแก้วน้ำด้วยค่ะ ดูความเล็กของแก้วน้ำ นี่น่ารักจังเลย มีอีกจ้า อีกห่อหนึ่ง อันนี้คือซื้อสะสมไว้นานมากแต่ไม่ มาค่ะ มาต่อแพ็คที่2กัน อันนี้ต้องขอเก็บไปตรงนี้ก่อนนะ ที่2มีอะไรบ้าง ถาดอะไรสักอย่าง น่าจะเป็น re-ment ชุดข้าวเกรียบทอดหรือเปล่า นี่ค่ะถาด อันนี้ไม่รู้จัก อ๋อ นี่มีเสื่อด้วยนะ วางอย่างนี้ อันต่อไป อันนี้มาจาก re-ment ชุดที่ทำไอ้พวกชาชูป่ะ หมูชาชู ตัวนี้คือตัวจำลองข้างในเป็นหมูชาชูนะคะ เป็นได้อีก อันนี้จานใบเล็ก นี่เขาจาน นี่มาจากชุดไหนไม่รู้ อันนี้กระด้งจิ๋วค่ะ น่าจะมาจากชุดเวียดนาม นี่เป็นที่รอง นี่ทำด้วยยางนะ นิ่มๆ บีบได้ อันนี้อยู่ในเซ็ตอยู่แล้ว นี่ไม่น่าจะใช่ re-ment อันนี้ขอไม่แกะนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในห่ออยู่แล้ว โอ้ ของน่ารักอยู่นี่ นี่จ้า อาหารกระป๋องจิ๋วนะคะ เล็กมากเลย นี่น่าจะเป็นเซตพวกอาหารญี่ปุ่น นี่คือช้อน ที่คีบ นี่ ใบไม้ที่ประดับ อันนี้คือมันหลายชุดมากเลย ไม่รู้ว่ามาจากชุดไหนบ้าง ถาดจิ๋วจ้า ซาลาเปานะคะ ข้าวกับบวย นี่ข้าวปั้นจิ๋ว คุชิคัตสึ นี่อะไรไม่รู้เล็กมาก หนูต้องไปหา นี่ซองน้ำจิ้มนะคะ มันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับพวกคุชิคัตสึแน่ๆ ผักจิ๋วจ้า นี่ก็อาหารกระป๋องจิ๋วนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปรื้อมา แกะให้ดูอีกเพิ่มนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ